มาดิไปกินข้าว
อ๋ออืม เออ
เจ็บแค่ไหน
สุ่มแจก หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับมาแล้วทุกคน แปด ทีการันตีนะดาบคาตานะใหม่ไซเบอร์โลกอนาคตถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะ ตั้งแต่ ห้า มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ อ่า นี่ทุกคนในตู้ลัคกี้เลยนะครับผมรีบมาสุ่มกันได้แล้วเร็วเลย มาแล้วทุกคนตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้นะทุกคนครับ เพียงทุกคนนะเติมเพชรให้ครบตามที่เขากำหนดก็สามารถเลือกรับรถกันไปได้เลยนะ เก้าสิบเก้า เพชรก็เลือกรถหนึ่งคันใช่ไหม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็เลือกรถอีกหนึ่งคันนะผม แล้วก็เติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็รับรถอีกหนึ่งคัน อ่า รีบไปเลยจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ
โอ้
นี
ย่
แม็ก ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะหายใจเข้าลึกๆดิ
โอ้ย โอ้ยเพียว หัวใจฉันมันจะทะลักออกมาแล้วว่ะ
เอาน่าไหนๆก็ไหนๆละ บอกความจริงกับเธอไปเลย
นี่ เพียวแกคิดว่าถ้าฉันบอกรักแคร์เขาไปแล้วจริงๆ แกคิดว่าแคร์เขาจะ ทำยังไงต่อวะ
อืม เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะแม็ก แต่ฉันเห็นแกแอบชอบแคร์มาตั้งหลายปีละ เห็นแกเป็นแบบนี้อ่ะไม่ไหวแล้วว่ะ บอกบอกไว้เถอะ บางทีอ่ะอาจจะดีกว่าที่คิดไว้ก็ได้นะ
จริงเหรอวะมันจะออกมาดีจริงๆเหรอวะ
อืม แกเล่นซ้อมบอกชอบแคร์หน้ากระจกมาตั้งหลายปีแล้วนี่ ฉันว่ามันต้องออกมาดีจริงๆแน่
โอ้ยถึงจะซ้อมมาหลายปีก็เหอะแต่พอถึงเวลาจริงๆมันลืมไปหมดแล้วเนี่ยเออนี่เพียวฉันว่าฉันขอเวลาไปซ้อมบทพูดอีกสักสองสามวันได้ไหมค่อยไปบอกใหม่เนาะ
เอ้ย ไม่ได้แล้ว ห้ามไปไหนทั้งนั้น มันถึงเวลาแล้วเว้ยแก มันถึงเวลาที่แกจะต้องพูดความในใจของแกแล้ว พูดความในใจของแกออกมาให้หมด วันเนี้ยเอาให้สุดเลยนะเว้ย อย่าเก็บมันไว้อีก
อืม โอเค ฉันจะพูดความในใจของฉันอะออกไปให้แครับรู้ให้หมดเลย
เออ มันต้องแบบนี้ดีวะ สู้ๆนะเว้ย ฉันเป็นกำลังใจให้ เพื่อนของฉันน่ะทำได้อยู่แล้ว
อืม ขอบใจแกมากนะเว้ยที่อยู่ข้างๆฉันตลอดเลยอ่ะ
เออ ก็เพื่อนกันนี่หว่า
อืม
นี่ เดี๋ยวฉันจะยืนรออยู่ตรงนั้นนะ ฉันจะรอฟังข่าวดีเว้ย
อืมขอบใจนะ
เอ้ย แชร์มาแล้วว่ะเตรียมตัว
อะ เออ
สู้ๆนะเว้ย ลุยเลยเพื่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยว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 
ไปก่อนนะ
โอ้ยเอาวะ เออ
เอ้า นาย มาได้ไงกันน่ะ
เออคือคือว่า ฉันมาเดินเล่นแถวเนี้ยเอ้ย เดี๋ยวดิไม่ใช่ ฉันไม่ได้มาเดินเล่นหรอก
หึสรุปมาทำอะไรกันแน่เนี่ย
เออคือว่า ฉันมีความในใจ อยากจะบอกเธออะคือ จริงๆแล้ว ฉัน ฉัน แอบชอบเธอมาตั้งนานแล้วอะค่ะ
หืม ทำไมเพิ่งบอกอ่ะ ฉันก็คิดเหมือนกันเลยนะ
โอ้โหฉันฝาดไปเลยเนี่ยเรื่องจริงเหรอคะ
จริงๆ ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเลยอ่ะ
ออกมาดีจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> นี่รู้ไหมฉันรอวันนี้มันนานแสนนานทุกๆคืนทุกๆวันฉันเฝ้าฝันแต่ว่าวันหนึ่งฉันจะมาสารภาพบอกรักเธอแล้วเธอก็ตอบตกลงฉันแบบนี้อะมันเหมือนกับที่ฉันฝันไว้เลยนะเธอรู้ไหม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมขนาดนั้นเลยดิเธอไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะแอบชอบเธอมาตั้งแต่ป .หก เลยนะตอนนั้นน่ะหน้าฉันสิวเยอะฉันก็ไปเข้าคลินิกดูแลตัวเองจนสิวลดน้อยลงฉันเห็นเธอดูรูปผู้ชายผิวขาวๆฉันน่ะก็พยายามกินคอลลาเจนไม่ตากแดดใส่แต่เสื้อแขนยาวจนขาวมาได้นิดนึงที่ฉันพยายามทุกอย่างเพื่ออยากให้เธอชอบนะ
โอ้ย ฉันชอบอยู่แล้วแหละ
แขรู้ไหมตอนเนี้ยหัวใจฉันมันพองโตมากๆเลยอะแข ถ้าอย่างนั้น เราลองคบกันนะ
ถึงฉันจะชอบก็เหอะ แต่มันดูน่าเบื่อไปแล้วอ่ะ วันนี้ลองอะไรใหม่ๆไหม
เอออะฮะอะไรนะคะ
อืม ปะปะเร็วไปกินข้าวกันเถอะ
อ๋อ
มาดิไปกินข้าว
อ๋อเอออืม เออ
เจ็บแค่ ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้ เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อย่างนี้
เชี่ย ยืนคุยตั้งนาน สรุปเขาไม่ได้คุยกับแกหรือวะเมื่อกี้
เออฉันเองก็ ยังตั้งตัวไม่ได้เลยว่ะ อะไรวะเนี่ย
นี่ ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันพี่ต้นมหกไม่ใช่หรอ หรือว่าเขากำลังคบกับแคร์อยู่วะ
เออก็คงจะใช่ละมั้งเห็นเขาชวนกันไปกินข้าวนี่นึกว่าชวนฉันน่ะ
โอ้ย เออ เออนี่เออไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรได้ไง ฉันอุตส่าห์สารภาพรักไป เธอไม่ได้คุยกับฉันเลยขนาดฉันยืนอยู่แค่เนี้ย ฉันยังไม่ได้อยู่ในสายตาเธอเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เอานะ แกก็คิดซะว่าแกกับแคร์ไม่ใช่คู่กันไง
โอ้
เออขอโทษ
เจ็บว่ะแต่มันก็อาจจะจริงของแกบางทีอะฉันอาจไม่ได้เกิดมาคู่กับแกก็ได้
เออ แกคิดแบบนี้อะดีแล้ว ผู้หญิงมีอีกตั้งเยอะนะเว้ย เดี๋ยวแกก็ต้องเจอผู้หญิงที่เขาชอบแกอะผู้หญิงที่รับแกได้ทุกอย่าง ชอบแกที่แกเป็นแก แกจะได้ไม่ต้องพยายามไง
ฉันรู้นะว่าแกเป็นเพื่อนฉันแต่ไม่ต้องพยายามปลอบใจขนาดนั้นก็ได้มันจะมีจริงๆเหรอผู้หญิงที่รักฉันแบบนั้นน่ะ
นี่ มีดิ แต่แกมีแค่แคร์ไง แกเลยมองไม่เห็นผู้หญิงคนอื่นน่ะ แกไม่คิดจะมองเลยด้วยซ้ำว่าใครที่เขาชอบแกอยู่บ้างอะ
โอ้ยเครียดเว้ยนี่ช่วงนี้วันหยุดอ่ะแกไปเที่ยวกับฉันไกลๆหน่อยได้ไหม
ฮะ ไปเที่ยว
เอออยากหนีไปให้ไกลจากใจเธอว่ะ
โอ้ย ไอ้แม็ก นี่มันที่ไหนวะ
นี่แหละห้องพักของเราวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงเอาผ้านวมผ้าห่มหมอนอะไรไว้ให้เรานอนตรงนี้นะมั้ง
เดี๋ยวนะแม็ก แกพาฉันมาเที่ยวต่างจังหวัดอะฉันพอเข้าใจนะเว้ย แต่ทำไมแกไม่ไปเปิดโรงแรมดีๆนอนวะ
โอ้ยแกไม่เข้าใจเหรอฉันอยากเมาฉันอยากปาร์ตี้ที่เนี่ยมันเป็นโดมส่วนตัวเขาเปิด open เราสามารถปาร์ตี้กินอะไรก็ได้จะเมาขนาดไหนก็ได้อะเมาเสร็จก็นอนแค่นั้นเอง
เออ แกอยากเมาใช่ไหม ก็ไปเปิดโรงแรม แล้วเราก็ไปผับกัน ถ้าเกิดว่าแกเมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับห้องก็ได้ แล้วดูนี่ดิ ไอ้โดมบ้าอะไรของแกเนี่ย อะไรก็ไม่มี ที่นอนก็ไม่มี มันใช่ห้องพักไหมเนี่ย
เออนอนนี่แหละฉันไม่ชอบไปเที่ยวผับอ่ะคนเยอะแกก็รู้นี่หว่าฉันไม่กล้าเต้นต่อหน้าใครหรอกนอกจากแก
เออ
แถมอีกอย่างฉันก็ไม่กล้าเมาที่อื่นหรือเมากับคนอื่นด้วยเมากับแกแหละดีที่สุดแล้วฉันรู้ว่าแกดูแลฉันได้ใช่ไหม
เออ ก็
นี่เหอะนะฉันเครียดมาทั้งวันแล้วด้วยแกอย่ามีปัญหาอะไรเลยอยู่ปาร์ตี้กับฉันเอาให้มันหลุดโลกฉันขอทำใจแค่วันเดียวแกอยู่เป็นเพื่อนฉันนะและฉันสัญญาพอฉันตื่นขึ้นมาฉันจะลืมเธอให้ได้
เออ แกสัญญานะ ว่าแกตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะ แกจะลืมแคร์ให้หมดอ่ะ
เออฉันสัญญาเว้ย
ฮึสัญญาแล้วจะทำได้จริงเปล่า
นี่แกก็รู้ว่าฉันเป็นคนรักใครอ่ะรักนานแต่ถ้าจะลืมอ่ะลืมแป๊บเดียวนะเว้ย
แกนี่มันแปลกกว่าคนอื่นชัดๆเลย
เออน่ะสรุปปาร์ตี้กันเลยไหม
อืม งั้นก็จัดไปดิ
โย่ยอย่าเอ้ยอย่า
โอ้ยท่าอะไรของแกเนี่ย
นี่เออนี่แกจะไปไหนอ่ะ
จะไปหาอะไรกิน ไปด้วยกันไหม
อืมรอด้วยเอ้ย
เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออกแค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักทีกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้น บำ
เออเอยเออคือคือฉันฉันขอโทษนะ
เออ นี่
แกฉันขอโทษนะเว้ยฉันขอโทษจริงๆอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ
เรื่องไหนเหรอ
เรื่องไหนก็เรื่องนี้ไงฉันขอโทษนะ
เรื่องไหนเหรอที่แกขอโทษฉันเรื่องที่แกเผลอจูบฉันเมื่อกี้หรือเรื่องที่แกทำให้ฉันชอบแก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เออเพียว
ฉันพยายามที่สุดแล้วนะเว้ย ถ้าแกไม่ชอบกันน่ะทำไมต้องมาทำน่ารักใส่ด้วยวะ
เออ
ฉันเคยคิดนะว่าฉันจะทนเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้ทนเป็นเพื่อนกับนายต่อไปได้อะแต่วันนี้ฉันรู้แล้วอะฉันทำไม่ได้อะฉันอยู่ใกล้นายฉันยิ่งชอบยิ่งเห็นนายชอบคนอื่นมันยิ่งเจ็บพยายามจะลืมแต่พอเห็นหน้านายมันก็ลืมไม่ได้อะ
เอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนี่ เธอชอบฉันเหรอ
ก็ใช่ดิวะแกแม่งโง่ชิบหายเลยอ่ะฉันอ่ะไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนแกนะเว้ย <laughs> ทำไมถึงชอบยัดเยียดความสัมพันธ์แค่เพื่อนให้ฉันอ่ะ
เออนี่ก็ฉันไม่รู้นี่นา เออแล้วยังไงต่อล่ะทีนี้
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
เอ่อถ้าอย่างนั้นลอง ให้ฉันจีบเธอบ้างได้ไหม
เออฮะ
หลังจากวันนี้ไปเราเลิกเป็นเพื่อนกันและฉันจะเข้าไปจีบเธอในฐานะผู้ชายคนหนึ่งโอเคไหมล่ะ
เออแม็ก
นี่ นายคิดดูแล้วอ่ะผู้หญิงที่ฉันตามหาทั้งหมดมันคือเธอนี่หว่าเธอแม่งอยู่ใกล้ฉันแค่ลมหายใจแค่เนี้ยฉันกลับ มองข้ามเธอไปได้ยังไงกันเนี่ย
เออ
นี่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
แม็ก
<laughs> สวัสดีเธอเธอชื่ออะไรหรอ
เออแม็กไม่เล่น
ใครว่าฉันเล่นฉันเอาจริงเร็วดิชื่ออะไรหรอครับ
เออ ชื่อเพียวค่ะ
<laughs> เราแม็กนะถ้าเธอยังไม่มีใคร เราขอ จีบเธอได้ไหม
เออ
หึหรือว่าเธอไม่ให้จีบ
ให้ดิให้จีบอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักกี่กี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบที่เต้นเลย